สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ทำลาบปลานิลนะครับลาบปลานิลนะครับผม แม่ครัวคนเดิมนะครับแม่สีของเราเองครับ อร่อยทุกเมนูครับเมนูลาบครับ ตอนนี้ ปลานิลย่างเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เอาเนื้อมันออกมานะครับผม ใส่กลางนะครับ นี่คือเครื่องลาบที่เราคั่วเสร็จแล้วนะครับผมมีกะปิครับพริกกระเทียมนะครับ หอมแดงครับข่าตะไคร้นะครับ แล้วนำไปคั่วนะครับ ตรงนี้คือพริกแห้งคั่วนะครับผม ต่อไปก็เป็นเครื่องเทศนะครับนำไปคั่วแล้วนำมาตำให้แหลกเลยนะครับ เตรียมไว้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นหอมเจียวนะครับ ตอนนี้นะครับเราจะมาลาบปลานะครับลาบปลาครับ ลงมือเองเลยครับผม ครั้งแรกครับ มา อุ้ย
อยู่โซะอะไร มัดลงทำเลย
ป๋า
นะครับแม่ครัวมาเพิ่มแล้วครับอีกหนึ่งคนนะครับ มือซอยครับ
ลาบป่าตัว
ครับ
ลาบปลาเนี่ยค่ะ พวกอย่างมัน หมูก็เหี่ยได้
เรื่องดูโอเคมาแบบแค่นั้น นิ่งๆสิ ซอยเตี้ย
ตัวเครื่องเทศอะไรอย่างเรียบร้อย
พวกหมดแล้วอันนั้น ได้ซอยเตี้ยจริงอันนั้นไม่ได้ซอย
นั่นแหละร้อนมันซอย
ก็เจ็บได้ไป
อย่างเดียว
อ๋อ
มันเลือกจะแพ้อยู่
เอ๊ะ
อันที่ซอยแซ่นะ
อีก
เดี๋ยวคือเดี๋ยวจะเป็นช่างภาพเดี๋ยวคือ ซอยเลย
ว่าขับมาเลยเขาไม่ได้
เอ้โหเจ้าอ่ะ แต่ว่าปลากันมาไปที่ไหน ว่ามัน
คือแรกตอนนี้เหรอ เอาไว้ มาเรื่องที่หมอ
แม่ แต่แม่หนักเลยทำไปเอ๊ะขายได้เอ๊ะ แม่ หอบหอบ โอ้หอบ แต่เราเก็บ โต หอบกิน
ยาวมันแบบ
หอบ
มันเราไม่รอแล้วแม่ใหญ่
ไม่ได้บอกหรอก มาเที่ยว
ได้ มันจะถูกจะเยอะ แต่ว่าบ้านอย่างนี้อาจารย์เด็กนี้
ตอนนี้นะครับลาบปลานะครับ เรา สับเรียบร้อยแล้วนะครับลาบเสร็จนะครับเอามา คลุกคลุกคลุกกับครับ กับ กระเทียมเจียวนะครับ โดยเชฟของเรานะครับ ตัวแม่ครัวนะครับแม่สีของเราเองครับ
เด็กไปว่ากินอย่างเรากิน
อยู่ที่แม่
นี่ครับ จากนั้นนะครับ ใส่ผงชูรสไปนะครับ ใส่เยอะๆเลยครับ อร่อยครับ ผงนัวครับแซ่บๆครับ พี่น้องชาวลาวดูนะครับทำเหมือนกันหรือเปล่าครับ สูตรครับ นี้พี่น้องชาวเหนือแม่ฮ่องสอนนะครับแม่สะเรียงครับ
ชิมดู
ชิมดูนิดหน่อยนะครับ
ต้องไว้เป็นอย่างอย่างไอ้เครื่องเทศบอกแค่อย่างซอยถ้าอย่างนี้ ทำไปอย่างต้องพวกนั้นมีใส่พริกใส่ข้าวคั่วใส่มันแดงได้ ทางเหนือนี่
ไอ้พวกนี้
ขาว
รสชาติ
บัวขาว
ไปให้เพิ่มขึ้นเลย
ไอ้บัวลาบ ต้อยจะเหนียว
นั่นแหละเอาเนี่ยเอา ถ้าเอาแยกเครื่องว่าเอาใส่เป็นอย่างอย่างนะ กลิ่นมันจะ หอมเดี๋ยวมัน เนาะ เครื่องเทศเอาไปหายนี่กัน ลงบอมมือครับ
อ๋อนี่เสร็จ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม
เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็
พร้อมกินครับ
นี่ก็
ใส่ต้นหอมผักชี
ตู้เพมเนี่ย
ซอยนะครับ ลงไปในลาบปลาเลยนะครับ เสร็จแล้วครับ
ซอยหนาว